ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มจากการพับกลีบกันก่อน เราเตรียมใบตองมานะคะ ใบตองนี้ความกว้างเราใช้3นิ้วครึ่งนะคะ3นิ้วครึ่ง หลังจากได้ใบตองมาอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำนะคะทำทีละชิ้น เราจะพับใบตอง แบบนี้นะคะ คือพับเศษ1/3พับใบตองเศษ1/3ด้านหลังก็จะเหลือประมาณอย่างนี้นะคะพอพับใบตองเศษ1/3เสร็จแล้ว วิธีการทำนะคะเราใช้นิ้วแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งตรงนี้ นะคะใช้นิ้วปลายนิ้วชี้นะคะปลายนิ้วชี้สอดเข้าไปข้างในแล้วเราก็ดัน ให้มันเป็นกลีบแบบนี้นะคะ ดันให้เป็นกลีบแบบนี้ ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ พอดันให้เป็นกลีบเสร็จแล้ว อันที่สองเราก็ใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปอีกนะคะ มันก็จะได้กลีบมาลักษณะแบบนี้นะคะกลีบที่สอง ต่อไปใช้นิ้วชี้ดันอีกนะคะ พับเข้ามา เป็นกลีบที่สาม นะคะ พอได้กลีบที่สามเสร็จแล้วต่อไปนะคะ กลีบที่สี่ กลีบที่สี่ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปมาฝั่งนี้บ้าง นะคะฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็เราใช้นิ้วชี้นี้กดไว้แล้วใช้นิ้วชี้นี้ดันเข้าไป พับ นะคะกลีบที่หนึ่ง ต่อไปดัน กลีบที่สองกลีบต้องเท่าๆกันนะคะ ต่อไปดัน กลีบที่สาม ต่อไปดันกลีบสุดท้ายนะคะ กลีบที่สี่ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะเอาสี่กลีบข้างละสี่กลีบก็ได้ หรือข้างละสามกลีบก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดตัวนี้ออก ตัดตัวนี้ออกนะคะ ใช้แม็กเย็บเอาไว้ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะได้กลีบแบบนี้มานะคะ นี่คือวิธีการทำกลีบ ต่อไปเรามาทำอันที่สองนะคะ อันที่สองเราทำสี่กลีบนะคะ เมื่อกี้เราทำ อันที่สองเราจะทำสามกลีบนะคะ เมื่อกี้เราทำไปสี่กลีบพับใบตองเหมือนเดิมค่ะ พับเหมือนเดิมนะคะ พอเราพับใบตองได้อย่างนี้เสร็จแล้ว วิธีการทำเหมือนเดิมค่ะ กากกลางๆเสร็จแล้วก็พับกลีบที่หนึ่ง พับใบตองกลีบที่หนึ่งนะคะ กลีบที่หนึ่งให้เป็นแบบนี้ ต่อไปพับกลีบที่สอง นะคะ ต่อไปพับกลีบที่สาม อันนี้เราได้สามกลีบนะคะ ต่อไปฝั่งนี้บ้าง ต่อไปพับกลีบที่สอง ต่อไปพับกลีบที่สาม อันนี้ข้างละ3กลีบนะคะ อันนี้ข้างละ3กลีบก็จะเป็นแบบนี้ พอได้ข้างละ3กลีบอย่างนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้วิธีการทำเราจะตัด พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราตัดด้านข้างค่ะ ตัดด้านข้างแบบนี้ อันนี้เราก็ตัดด้านข้าง เสร็จแล้วเราก็ใช้แม็กเย็บ ด้านข้างตรงนี้เราจะตัดให้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ออกมา นี่คือวิธีการทำ2แบบนะคะ ท่านจะทำข้างละ3กลีบ หรือท่านจะทำข้างละ4กลีบก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็เอามาวางเรียงทีละชิ้น วางไล่ให้เสมอกันไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็ตัดใบตองกลมๆแบบนี้นะคะวางปิดบริเวณนี้นะคะช่วงที่วางปิดเราก็หาลวดนะคะลวดตัวยูเสียบไว้ ต่อไปนะคะ ดอกบานบุรี ดอกบานบุรีเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเอาเสร็จแล้วเรามาเราตัดตรงก้นตรงนี้ออก ก้นส่วนนี้เราไม่ใช้นะคะ ตัดออกเสร็จแล้วเราก็นำดอกบานบุรีมาวางนะคะ ค่อยๆวางเรียงไปเรื่อยๆวางให้ซ้อนกลีบสวยๆนะคะ เรียงกลีบสวยๆวางเรียงลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมดอกบานมะโรยมาตัดก้านออก เอาไม้เสียบ นะคะ เสียบไว้ เอาไม้เสียบก้น พอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ เอามาปักลงตรงกลาง นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงกลางนี่ยังว่างเราก็เอามาวางอีกหนึ่งดอก ตรงกลางนี่วางหนึ่งดอกนะคะพอวางได้หนึ่งดอกเสร็จแล้วเราก็นำน้ำธูปเทียนมาปักลงไป ตรงกลางเราก็ปักแบบนี้ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการทำแบบง่ายๆ แต่ก็สวยเก๋ ถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ พบกับวิธีการทำกระทงกับเราในคลิปต่อๆไปค่ะ